สวัสดีครับณตู่แบ็คฟ็อกนะครับเรามาเจออีกครั้งนะครับวันนี้เราเจอปืนระบบ C2 นะครับเป็นปืนระบบเดียวนะครับแต่เราใช้ลูกเหล็กนะครับผมระยะหวังผลเลยนะผมบอกตรงๆ30 เมตรนี่ได้สบายๆระยะส่งของเขานะไม่ต่ำกว่า80 เมตรถึง100เดี๋ยวเรามาดูทั้ง2ระยะเลยนะครับนี่ ของตัวนี้ C2 นะครับ C2 ตัวนี้นะครับองค์ประกอบของเขานะครับ ตัวเป็นโลหะทั้งหมดเลยด้ามเป็นคลาสสิกกำคอนะครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับและยางเราทั้งหมด8แรงดึงนะครับ8แรงดึงเลยลูกเหล็กเราให้แถมให้ลูกเหล็ก ทั้งหมดในนี้นะครับ30ลูกนะครับ8มิลพร้อมอะไรพร้อมกล้อง red dot แต่สำหรับน้าไม่ต้องใช้กล้องถ้าใครสนใจเดี๋ยวแถมกล้องให้ด้วยจัดเลยนี่นะครับ C2 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมพูดตรงๆนะครับผมเอาระยะไกลก่อนนะครับระยะผมนะครับจากนี่จนถึงฝั่งนู้นนะครับผมตีให้เลยว่าประมาณ80เมตรได้สบายเดี๋ยวดูนะครับผมจะยิงแบบว่า ลูกอ่ะ จะกระทบน้ำนะครับ ว่ากระทบน้ำถึงนู้นไหมครับเดี๋ยวดู นี่นะครับ ก็ก่อนอื่นเราชักง่ายๆตัวนี้จะเป็นชักต่อเนื่องนะครับ แล้วยิงนะครับ เดี๋ยวผมดูนะครับระยะลูกตกนะครับ นู่นเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะเอาระยะลูกตกไกลกว่านี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นู่นเห็นไหมครับระยะลูกตกเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่า ลูกตกค่อนข้างที่จะไกลมากนะครับ นู่นเห็นไหมครับ ระยะนี้นะครับประมาณ80เมตรเดี๋ยวเรามาดูระยะใกล้ๆกันนะว่าทะลุไหม อันนี้ผมใช้ระยะประมาณ20เมตรนะครับ20เมตรตรงขวดนั่นนะ เราจะดูว่าหวังผลเลยนะครับดูนะครับ นี่นะครับโดนแล้วนะครับ นี่โดนไฟแลบเลยนะครับ ชักต่อเนื่องเลยนะครับ นี่ เราชักต่อเนื่องยิงได้ตลอดนะครับ นี่ดังฝาเลย อีกที นี่เห็นไหมครับ จัดเต็มนะครับ C2 ตัวนี้ระยะ อยู่ที่30เมตรสบายสบาย15เมตรสบายสบายหวังผลได้นะครับระยะแรงดึง แรงส่งไกลถึง80เมตร C2 ตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับในราคาตามนี้เลยนะครับติดต่อได้เลยนะครับจัดเต็มแถมกล้องเล่นดอกให้ด้วยป่ะ